สวัสดีค่ะพี่น้องยายเรพาเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง แกงผักหวานใส่ไก่ได้อพี่น้อง แกงผักหวานใส่ไก่บ้าน พี่น้องเคยกินผักหวานบ่ยายก็ขัวซะก่อนขัวให้มันแห้งคือแกงปีแหละ ขัวเครื่องซะก่อนพี่น้อง นานี่ผักหวานออกผักหวานยาย น้ำปลาแดกพี่น้อง ชูรสขัวใส่เลยพี่น้อง ขัวใส่พร้อมไก่โลด พี่น้อง ตำตะไคร้หอมสดโอ้ตำตะไคร้หอมแห้ง พริกสดค่ะขัวใส่ขัวไก่ ขัวพี่น้องขัวให้มันแห้ง ขัวให้มันแห้งแล้วจึงหยอดน้ำ นี่ค่ะพี่น้องผักหวานเป็นแนวนี่ พี่น้องผู้บ่จักก็สิมีเนาะค่ะ คนอีสานเฮาก็จัก เป็นผักหวานป่าเด้อค่ะนี่บ่เป็นผักหวานบ้าน เป็นผักหวานธรรมชาติขึ้นน้ำดงน้ำดอนน้ำอันนั้น อยู่น้ำป่าน้ำเขา มันสิมีผักหวานสองอย่างเดี๋ยวนี้เขาสิปลูกตัวพี่น้อง เขาสิปลูกมีผักหวานแบบปลูกมันบ่แซ่บผักหวานแบบปลูกอันนี้มันเป็นธรรมชาติที่มันเกิดน้ำป่าน้ำหยัง ขึ้นไปเก็บทั้งภูทั้งผาพุ่น ทั้งภูทั้งเขาพุ่นค่ะ แกงใส่ผักอีตู แห้งแล้วก็หยอดน้ำพี่น้อง หยอดน้ำแกง นี่ค่ะ แล้วใส่ผักพอดี รอบางตอนมันเดือดเนาะค่ะ เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วก็เอาผักหวานลง ผักอีตู่ลงพร้อมกันเลยค่ะ ผักเราบ่ต้องให้มันเปื่อย ผักหวานเป็นผักแบบนิ่มๆ ใบอ่อนๆ ใส่เกลือพี่น้อง จืด ปิดฝาก่อนค่ะพี่น้อง ให้มันเดือดจักหน่อย เดือดแล้วค่ะพี่น้อง ไป รอไปกินนำยายเด้อค่ะบัดนี้ รอไปกินข้าวนำยายเด้อบัดนี้ น้องทางเมืองนอกมีผักหวานอยู่บ่น้อทางนั้น เมืองไทยเฮาก็มีทุกภาคอยู่ดอกเนาะค่ะ ทุกจังหวัดอยู่ดอกผักหวานยาม หน้านี้เป็นหน้าผักหวานนี่พี่น้อง แกงใส่หยังก็แซ่บผักหวาน ใส่หมู ใส่ไก่ แกงได้เบิดค่ะ ใส่เนื้อ ใส่หยัง ก็สงกรานต์เลยเนาะพี่น้องเนาะ โรคโควิดหายแล้วก็ พี่น้องทั้งต่างประเทศก็สิบินกลับมาเมืองไทยบ่ มาเที่ยวเมืองไทยสงกรานต์ มาเที่ยวบ้านยายเรเด้อค่ะ สิแกงหน่อไม้แซ่บๆให้กินใส่ไข่มดแดง หน้านี้บ้านยายก็สิมี ไข่มดแดง มีจักจั่นนะพี่น้อง ของป่า มีผักหวาน กินผู้เดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย อาทิตย์ลูกสาวมันก็บ่ได้มา 2 อาทิตย์ อาทิตย์หน้าก็บ่ได้มาว่าซั่นเพิ่นสิไปคุมสอบจักหน่อยสอบ อาทิตย์สิ้นเดือนจั่งสิได้มาหาแม่ มีลูกน้อยก็บ่ดีเนาะพี่น้อง เฮาบ่มีหมู่ บ่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮาก็บ่มีหมู่ กล้วยน้ำว้าพี่น้อง กล้วยบ้านเฮา หวาน ยายสิกินกล้วยตลอดบ่ขาด เบิดยายก็ซื้อมาไว้ มาผู้เฒ่ากินกล้วยน้ำว้ามันสิดี รักษากระเพาะรักษาลำไส้ ตื่นมากินโลดบ่ทันได้ล้างหน้าแปรงฟัน เป็นเทื่อที่สองยายกินเนี่ย ตื่นมามื้อเช้ายายก็กินหน่วยหนึ่งยามมื้อเช้า งั้นคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ รอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายเรพาเฮ็ดพากินแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ